สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ได้ปลาดุกมาครับพ่อใหญ่ไปไถนา
มันสิพาน้องตก
สี่ตัว เดี๋ยวจักหน่อยผมสิต้องไปเก็บตามรถไถอยู่ครับ ครับผม นั่นแหละครับ ไฮ่เพิ่งไถแล้ว เพิ่งไถแล้วเห็นปลาดุกสี่ตัวครับ ผมก็ว่าสิพาไปนำก้นขี้คราดขี้ไถ รถไถนาครับ เอาขึ้นไปเมื่อกี้นี่สี่โต หลังจากกลับมาจากตกปลาหน้าดิน บัดนี้ก็สิไปคาดครับ บ่รู้ว่าสิยังอีกหลายโตบ่ เดี๋ยวไปติดตามชมนำกันเบิ่งเด้อครับ ครับผม ว่าสิไถคาดไฮ่เทิงให้พี่น้องเบิ่งนำ เพราะว่ามันเป็นตามีปลาอยู่ครับ ก็คือสิไถบ่ได้แล้วครับ ไถเฮามีปัญหาล่ะ <laughs> ก็คือสิได้แต่คาดไฮ่นี่แหละครับ บ่รู้ว่ายังจักโต บ่เป็นหยังเนาะครับพี่น้อง ถือว่ามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา รอบหน้ามีโอกาสผมก็สิมาอัดถ่ายให้เบิ่งใหม่ มาเมื่อกี้นี่ก็ลงมาอยู่ครับ ตอนไถนั่น เก็บปลาดุกขึ้นไปสี่โตนะ กับแมงดาตัวหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้เอากล้องลงมานำ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าตอนคาดคิดว่าน่าสิยังอยู่ครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิคาดแล้วครับ พ่อใหญ่ขุดแจอยู่ นี่ครับ พ่อใหญ่ว่าเห็นเครื่องปลาดุก นี่บ่ มันเป็นแนวนี่บ่ เครื่องมัน โอ้ย ลูกเต็มเลยครับ อยู่แนวนี้เนาะ ปล่อยมันลงมาพอ มันแล่นออกมา โอ้ เต็มเลย อีหลีลูกมัน เห็นมันไปไง ยังเห็นกะปูอยู่หั่นนี่ นี่เด้ จ๊ะเอ๋ เอาไปปล่อยนำก่อน ตัวผู้มั้งนี่ กล้ามใหญ่ข้างหนึ่งนี่ อีหลี บ่แม่นสับมันหรอบ่
โอ้ย ขาแม่ทองว่ะ แม่
ตัวแม่ ตัวแม่อีหลี สองตัวแล้วครับ ครับถ้าพ่อใหญ่ขุดแจ ก็มาย่างเก็บปูก่อนครับ ผมสิเอาไปปล่อย อู้หลายตัวแท้อยู่ในหูสมบ่
ดอกปาน
ไปใส่ละ นี่ครับ สี่ตัว ปูนา เดี๋ยวผมจะไปขุดแจซอยพ่อใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะสิได้ฟ้าวคาดสิได้ฮู้ว่ามันยังปลาจักตัว
นะครับ
กระปู ตัวแม่ เอาละครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันเบิ่งครับ ยังจักตัวบ่น้อ บ่เห็นเลยพ่อ แม่นมันหมดแล้วบ่ เห็นแล้วครับ มือเดียวครับพี่น้อง <laughs> ปลาดุกน้อยครับ นี่ ตัวแรกเฮา ปลาดุกนาก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ถังไว้กับกระปูก่อน ใส่ละ นี่ครับ แล้วครับ ตัวแรกมาแล้วครับ อันนี้ปูผมเก็บตอน ขุดคันแทเมื่อกี้ครับ มาแล้วครับ เห็นบ่ ปลาเข็งหน่อยหลายแห่ง ปลาเข็งหน่อยตัวน้อยซ้ำเล็บมือน่ะ บ่เห็นเลยครับ สงสัยหมดล่ะเหลือตัวเดียวนี่มั้ง <laughs> นี่ครับ คือพ่อสมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยครับ นำคน ขี้คราดขี้ไถ เพิ่งได้กลับมามีโอกาส นำคนขี้คราดขี้ไถนี่หลายปีนะ ปลาเข็งครับ ไปใส่ล่ะ โอ้ย บ่เห็นมัน ไว้แห้งครับน้ำมันไหลพร้อม เอาไหมครับ ปูนาครับตัวบักใหญ่หนึ่ง แน่เริ่มข้าวบ่ดุกตัวนี้ว่ามันออกไปแล้วบ่ อยู่เว้ย ไปใส่แล้วเนาะปลาเข็งตัวน่ะ เง่า นี่ครับพี่น้อง ปลาหมอนาปลาเข็งนาครับ รุ่นนี้เลย ปลาคอปลาดุกเบิดละบ่ ยังก็ อยู่นี่มันบ่ค่อยมีปลาคอแม่นบ่ซุปี มีแต่ปลาดุก นี่ครับ อีปู คือสิเบิดแล้วล่ะครับ เราเก็บขึ้นไปตั้งแต่ตอนไถพุ่นนำแล้วเนาะ คือสิได้พอส่ำนี่ล่ะเดี๋ยวผมสิไป คาดนาซอยพ่อใหญ่ก่อนครับ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ชมบรรยากาศเก่าๆ บัดเทื่อมีผู้ใด เคยหาปลาขี้คราดขี้ไถจั่งซี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปยอดกันอยู่บ้านเนาะครับ บัดยามขึ้นกลับขึ้นบ้านพุ่นล่ะเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งรวมกับปลามื้อเช้านำ บ่แม่นปลามื้อเช้าดอกปลาเมื่อกี้ <laughs> ที่เอาขึ้นไปก่อนกินข้าวเที่ยงนี่ครับ ครับพี่น้อง ได้มาเพิ่มอีกแล้วครับตัวหนึ่งปลาเข็งครับ ว่ามันหมดแล้วก็ยังมีอยู่ครับปลาเข็งนี่มันหลีดีเด้ครับ มันขาดแล้วเมื่อกี้นี่พ่อใหญ่เพิ่นเลยสิขาดมุมมันนะครับ ผมก็เลยออกมาเก็บปลา ปลาน้อยๆหลายอยู่ครับปล่อยไว้ให้มันใหญ่ พวกปลาเข็งปลาอันนี้ตัวส่ำนิ้วมือนี่นะครับ สิบ่เบิดละบ่บัดนี้ ขาดแล้วเบิดละชั่วละ ครับมาหอดเถียงแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ
อาร์ตไป
ปูนาได้หลายตัวครับแต่ว่าผมได้ปลาเข็งเพิ่ม2ตัวครับ อันนี้เป็นแมงดาแมงดาก็ได้2ตัว พวกนี้เป็นที่เอามาก่อนกินข้าวครับปลาดุก4ตัว กับแมงดาตัวหนึ่ง
โอ้
เอาเก็บใส่กันไว้
โอ้ลงเต่า
นี่ครับมาเมื่อกี้แมงดา2นี่ ปลาเข็งหน้าครับปลาหมอหน้า
ไปต่อ อ่อน
ครับ2
แม่น ตัดเอาแหนง
นี่ครับ
จะอยู่ใจละ
3
มีต่อ
ตัวนี้เป็นปลาดุกครับปลาดุก
ก็บ่ฮู้
ตัวหนึ่ง
ขาย
ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับ ผลงานนะครับ แมงดา3ตัวปลาเข็ง3ตัว ปลาดุก1 2 3 4 5ปลาดุก5ตัว ยอดครับ ตัวนี้ ปูพวกนี้ผมที่เอาไป ปล่อย
ว้าว อ้อนเด็กน้อยใจ
แฟนก็ลงไปโลกาแล้ว คลิปนี้ก็คือที่พ่อซ้ำนี่แหละครับพอกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับสิได้ไปหาหยัง คลิปนี้สวัสดีครับ